อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น นายศรัทธา คชพลายุกต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายศิริพันธ์ ศรีกงพลี ผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นายสุรพงษ์ พินิจมนตรี ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น นายวีระสันติ ประทุมพล ปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร ปลัดเทศบาลตำบลบึงเนียม และผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลตำบลบ้านต้น ลงพื้นที่เยี่ยมกลุ่มชมรมเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะภาคอีสาน เพื่อรับฟังความต้องการ พร้อมหารือในการพัฒนาฟาร์ม ลดต้นทุนด้านอาหาร และช่องทางการตลาด
ซึ่งมาได้พูดคุยกันในเรื่องของ การเลี้ยงแพะเป็นยังไงบ้าง ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วนะครับท่านประธานกลุ่มก็อยากจะให้ ทางราชการเนี่ยให้การสนับสนุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการลดต้นทุนในการเลี้ยง นะครับ แล้วพร้อมกับส่งเสริมให้มีการ แปรรูปนะครับ ตรงนี้ที่พี่น้องเกษตรกรต้องการนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากในเรื่องของการลดต้นทุนในการเลี้ยงก็คือเรื่องอาหารนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นจังหวัดที่จะเป็นศูนย์การค้า ของภาคอีสาน เพราะฉะนั้นในจังหวัดขอนแก่นเราพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะต้องรีบพัฒนาตัวเองนะครับ เพื่อตอบ รองรับการค้าในต่างประเทศได้ด้วย งั้นหน้าที่จังหวัด ในจังหวัดในกลุ่มจังหวัด ในโซนอีสานเราเนี่ยจะต้องรีบสร้างมาตรฐานให้กับพี่น้องเกษตรกร นะครับอันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ผมว่าตลาดดี แล้วก็ การเลี้ยงแพะทางนี้จะรู้สึกจะได้เปรียบ ในเรื่องของภูมิอากาศด้วยซ้ำไป นะฮะอันนี้ก็เป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่ง นะครับ ก็หากตลาดใกล้ด้วยนะฮะส่งไปทางลาวไปจีนต่อ และภูมิอากาศทางนี้ดีด้วยนะครับไม่แพ้ทางภาคใต้ ซึ่งเลี้ยงแพะเยอะ นะครับ โอ้คราวนี้การส่งเสริมครั้งนี้ของจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจังหวัดต่างๆนะครับ อันนี้ก็จังหวัดสกลนคร ก็จับมือกันครับทางราชการต่างๆ ทุกหน่วยก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปนำเสนอกำหนดเป็นแผนพัฒนาจังหวัดนะครับ แผนพัฒนากลุ่มจังหวัดนะครับ นำเสนอต่อไปนะครับ
ด้านนายสุรพงษ์ พินิจมนตรี ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยว่า สภาเกษตรกรแห่งชาติได้นำข้อเสนอเชิงนโยบายของสภาเกษตรกรแห่งชาติ ด้านปศุสัตว์ต่อนายกรัฐมนตรี เพื่อหาแนวทางจัดทำข้อตกลงส่งออกโคเนื้อกับประเทศจีน และส่งออกแพะแกะกับประเทศมาเลเซีย เพื่อจัดทำ Sandbox ปศุสัตว์ที่สามารถกำหนดพื้นที่และกลุ่มเป้าหมายในการเลี้ยงปลอดโรคได้ สภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นจึงได้เสนอโครงการเพื่อของบประมาณสนับสนุนใช้เงินกองทุนจากรัฐบาล เพื่อดำเนินโครงการเติมน้ำเติมบุญ เติมทุนพัฒนาอาชีพ หรือ Sandbox ปศุสัตว์ให้แก่พี่น้องเกษตรกร ซึ่งโครงการนี้ดำเนินงานภายใต้การนำของประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ นายประพัฒน์ ปัญญาชาติรักษ์ซึ่งมอบหมายให้ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นเป็นผู้ดำเนินการ ทั้งนี้เพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรจากการประกอบอาชีพปศุสัตว์ ด้านพืชและอาหารสัตว์ พร้อมแก้ไขปัญหาน้ำในภาคการเกษตร ไปจนถึงการลดต้นทุนการผลิต การจัดหาเครื่องกลทางการเกษตร การเพิ่มประสิทธิภาพและปริมาณผลผลิตในภาคการเกษตรทุกด้านให้มั่นคงและยั่งยืน